อาจารย์พูดถึงโครงการเรามีระยะเวลาเก้าเดือนใช่ไหมคะตอนนี้เราผ่านมามากกว่าครึ่งค่ะลำดับต่อไปของอาจารย์ในโครงการนี้เป็นยังไงคะ
ผมคิดว่าเราก็จะต้องสรุปเรียกว่าทำเป็นที่งานชิ้นหนึ่งของเราคือว่าจะต้องหาเรื่องนิยามและคุณสมบัติให้ชัดเจนนะครับว่ามันคืออะไรจะได้ในแง่ของเพื่อก็เสนอกับสังคมไทยว่าก็จะได้หลักการคือแบบนี้นะครับว่าใช่ว่า
ค่ะ ค่ะ
creative tourism เนี่ยคืออะไรนี่เราก็จะต้องออกมาเป็นงานชิ้นหนึ่งว่าหลักการคืออะไรคุณสมบัติคืออะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องทำเรียกว่าเรียกว่าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวขึ้นมานะครับว่าจากจากกิจกรรมที่เราเลือกมานะครับว่าจะมีเราจะคิดเส้นทางว่าจะมีที่ไหนบ้างไปแวะที่ไหนบ้างและคนจะเรียนรู้ได้ได้ที่ไหนได้อย่างไรติดต่อกับใครนะครับนี่ก็เป็นงานที่ที่ยังเหลืออยู่ที่เราจะต้องทำให้ให้เสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับสำหรับโครงการนี้ครับ
อืมอืม น้องๆเวลาที่ไปร่วมเรียนรู้กับทางชุมชนเป็นยังไงบ้างคะอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟัง
ก็ผมคิดว่าในบางอันเป็นกิจกรรมซึ่งก็ดูอย่างอย่างพระเครื่องนะครับเราก็
ค่ะ
ก็ไปเรียนพร้อมๆกันนะครับก็แต่ว่าเนื่องจากที่พระเครื่องเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้ซึ่งเรียกว่าทำอย่างสมบูรณ์แบบมากนะครับก็มีการกิจกรรมซึ่งคนสามารถไปเรียนรู้ได้ได้โดยง่ายนะครับในแง่ของการมองแล้วก็การทำมีพิมพ์พระอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในบางที่อย่างกรณีของผ้าห่มเนี่ยเราก็เห็นว่าดูเหมือนจะจะดูง่ายๆนะครับแต่พอไปดูเนี่ยมันก็เหมือนในแง่กิจกรรมมันก็ดูง่ายจริงแต่ว่าคนทำเนี่ยต้องเรียกว่ามีมีความชำนิชำนาญอยู่พอสมควรเดี๋ยวลองไปดูเรื่องเรื่องกงนะครับที่ว่าเป็นกงฝ้ายแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม
พอทำเสร็จไปแล้วเนี่ยเอาฝ้ายปูลงไปนะครับเอาไม้อันหนึ่งที่เรียกว่าไม้ผุนเนี่ยหมุนหมุนไปเนี่ยคือฝ้ายกับฝ้ายกับตัวเส้นใยที่เราวางขึงอยู่มันก็ติดกันไปโดยเรียกว่าเหมือนอัตโนมัติเลยครับ
อืม ค่ะ
มันก็ดูน่ามหัศจรรย์ว่าจากมันมันมันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องง่ายๆแต่ว่าคนคิดออกมาได้เนี่ยก็ต้องถือว่ายิ่งใหญ่มากครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งเราสามารถนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยสามารถไปเรียนรู้ได้อย่างได้อย่างได้อย่างใช้เวลาไม่มากนักนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
น้องบอกด้วยอย่างไม้ที่ใช้ในการกดก็คือสืบทอดกันมา
ครับต้อง
หลาย
ใช่ต้องเป็นต้องเป็นไม้ที่เฉพาะเฉพาะอย่างด้วยใช่ไหมครับครับ
เป็นไม้เฉพาะ ค่ะ
คือไม้เฉพาะคือข้างหลังจะไม่มีเสี้ยน
ค่ะ
ถ้ามีเสี้ยนเนี่ยเวลาขึงเนี่ยด้ายมันฉีก หลุดมา แต่อันนี้เนี่ยพอขึงปั๊บมันจะดูด ฝ้ายกับด้ายเนี่ยให้ติดกัน
อืม
เวลายกขึ้นปั๊บถอดเฟรมออกเนี่ยมันจะติดเป็นผืนทีเดียวเลย
อืม
มันเป็นเทคนิคโบราณที่เขาสืบค้นขึ้นมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วผ้าห่ม
ซึ่งเป็นเทคนิคของเขา
ค่ะผ้าห่มที่นี่ห้ามซักใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ตากแดดอย่างเดียว
ครับ
แต่ว่าอยู่ได้ไปยี่สิบปี
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะไปใช้เนี่ยเอาข้างนอกไปซัก
ค่ะ
แล้วมาคลุมเนี่ยผ้าเขาจะนิ่มมาก
ค่ะ
คือเขาจะไม่ใช้ห่มคือคนที่นู่นใช้ห่มนอนแต่คนข้างนอกที่อื่นเนี่ยใช้ปลูนอนเนี่ยจะดีกว่าจะอุ่น
อืมค่ะและที่เป็นผ้าห่มถามจากน้องเหมือนกันก็จะเป็นลายเป็นสกอตแบบนี้หมดเลยใช่ไหมคะแต่และ
ครับ ก็มีหลายลายครับแล้วแต่
ค่ะ
ครับ อันนี้แล้วแต่ว่าคือก็มีความหลากหลายของสีสันเพื่อให้คนมาซื้อเนี่ยจากถิ่นต่างๆเนี่ยอยากได้สีสันแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยเขามีให้เลือกหลายลาย
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ขนาดก็แล้วแต่ขนาดของที่จะใช้
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้เดี๋ยวลองทำดูได้นะคะนี่คือเรื่องยิ่งใหญ่ที่ชาวบ้านได้คิดขึ้นมานะคะค่ะสุดท้ายค่ะในฐานะหัวหน้าโครงการนะคะอาจารย์สุดแดนอยากจะบอกกับบอกอะไรกับเราในวันนี้บ้างคะเชิญค่ะเพิ่มเติมค่ะ
ลองดูครับ
ครับก็โดยหลักการนะครับผมคิดว่าสิ่งที่เราเลือกสรรมาทั้งหมดในกิจกรรมทั้งหมดมานะครับคือเราเริ่มต้นจากคุณค่าก่อนนะครับเราเห็นว่าคุณค่าของกิจกรรมต่างๆเหล่านี้สำคัญมากแล้วก็
อืม ค่ะ
สำคัญสำหรับชาวบ้านด้วยเป็นอันดับแรกนะครับแล้วเราก็ได้คัดสรรมาว่าเราก็เห็นว่าไอ้ความสำคัญของคุณค่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะเลือกสรรมานะครับและในท้ายที่สุดเนี่ยเราเชื่อด้วยว่าเราเชื่อว่าด้วยการยืนยันในคุณค่านั้นนะครับก็จะนำมาซึ่งมูลค่าในทางเศรษฐกิจต่อไปได้แล้วก็เป็นมูลค่าซึ่งได้มาอย่างยั่งยืนด้วยครับ
อืม อืม ค่ะนี่คือความรู้สึกนะคะแล้วก็การทำงานของทางคณะผู้ทำงานนะคะขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์สุดแดนนะคะคุณประเสริฐและคุณสิทธิศักดิ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ